สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Lucky in Love with Tarot นะคะ โชคดีในความรัก โชคดีในความสัมพันธ์ค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อคลิปที่ว่า ในค่ำคืนนี้ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเป็นข้อความใด เป็นความรู้สึกใดนะคะ ที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รู้ภายในใจจิตใจของเขานะ ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตเป็นไกด์ไลน์นำทาง ข้อความรับสารส่งสารถึงคุณนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ของแม่หมอค่ะ โอเค ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานความรักของคุณช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน เราจะใช้สี่สำรับนี้นะคะในการ เช็คพลังงาน ความรักของคุณช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานความสัมพันธ์ความรักของคุณช่วงนี้ค่ะ พลังงานหลักค่ะ The Emperor ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ ต่างคนต่างมีอีโก้เข้าหากัน ต่างคนต่างมีอัตตาตัวตน เป็นสภาวะที่ไม่ยอมกันและกัน อยู่ในจุดที่ จะบอกว่ายังไง เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างมี อัตตาตัวตน ต่างฝ่ายต่างมี อีโก้ เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก เชื่อมั่นใน ศักดิ์ศรี เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ไม่ได้ยอมลดละ ในตัวตนของตัวเอง นะคะ อยู่ในจุดที่ปากแข็ง ไม่คุณก็เขาอยู่ในช่วงสภาวะอารมณ์ที่ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจ อยู่ในสภาวะของการไม่ ไม่ยอมลดลาวาศอก อ่า ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างกันอยู่ก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ต่างฝ่ายต่าง มีอำนาจในความสัมพันธ์ หมายถึงว่า เอ่อ เชื่อมั่นว่าตน ควรได้รับความรักที่ดีกว่านี้ เชื่อมั่นว่าตนควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ นะคะ อันนี้คือพลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อ่า เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้บอกว่า อันนี้เป็นพลังงานของคุณโดยตรงนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เชื่อมั่นที่มีอีโก้ที่มีอัตตานะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มา เรามาดู พลังงานรวมความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาณขณะนี้ค่ะ The Tower พลังงานรวมค่ะ เขาเปิดทีเดียวนะคะ อัศวินถือถ้วย พลังงานรวมค่ะ สามดาบ อืม พลังงานรวมค่ะ สองถ้วย สิบถ้วย ก็รักกันดีนี่คะ The High Priestess ก็รักกันดีนี่คะ พลังงานคุณและเขาใต้สำรับช่วงนี้นะ The Chariot คุณและเขารักกันอยู่แล้ว รักกันดีมากๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ อ่า เข้าใจผิด ทำให้ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกัน หมายถึงว่ามีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา ทำให้คุณและเขานั้นอยู่ในสภาวะของความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจในช่วงนี้นะคะ อ่า ก่อนหน้านี้มีเรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา เป็นเรื่องที่เข้าผิด เข้าใจกันผิด เป็นเรื่องที่มาจาก อ่า การกระทำของ บุคคลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่คุณก็เขา มาจากการกระทำของตัวคุณและเขาเอง สิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณและเขาเข้าใจผิด มีอีโก้เข้าหากัน มีอัตตาตัวตนเข้าหากัน อืม ไม่ยอมปรับ ปรับ เขาเรียกว่ายังไง ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกัน มีแต่ความรู้สึกล้วนๆเลยอยู่ตรงเนี้ย เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บความสงสัยลังเลไว้ในใจ แต่ไม่ยอมพูดมันออกมาเลย เป็นสภาวะของการเจ็บปวดหัวใจในช่วงนี้ ช่วงนี้รู้สึกเหมือน เหมือนกับไม่มีใครเข้าใจคุณเลย เหมือนกับ เหมือนกับเป็นความรู้สึกแบบ โดนทิ่มแทงหัวใจ สิ่งสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เช่นอาจจะทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่ว่า เพราะไม่พูดกัน เพราะไม่เจรจากัน เข้าใจกันผิด ก็เลยปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมันอยู่ต่อไป ดำรงต่อไป เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นใน อ่า ความเชื่อของตัวเอง ก็เลยเจ็บปวดคงทนกับความรู้สึกนั้นต่อไป อืม นะคะ ทีนี้ หากคุณกับเขารักกันจริงนะ หากปรารถนาดีต่อกันจริงๆ อยากให้หันหน้ามาคุยกัน อยากให้ปรับความรู้สึกกัน เพราะว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้นะคะ มันไม่มีใครผิดใครถูก มันแค่เข้าใจกันคนละเรื่อง มันแค่เข้าใจกันคนละแบบ อยากให้หันหน้ามาคุยกันอีกครั้ง อยากให้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง เนี่ย ใต้สำรับเนี่ย อยากจะเดินทางมาปรับความเข้าใจกันอยู่แล้ว อยากจะเดินทางเข้ามาพูดคุยกันอยู่แล้ว ก็ขอให้ลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ มา มา มาพูดคุยกันอีกครั้ง หากรักกันจริง การพูดคุยกัน การถอยกันคนละก้าว ลดอัตราตัวตนของตัวเองลง ลดทิฐิตัวเองลง ลดอีโก้ของตัวเองลง การปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง จะนำพาให้คุณและเขาพบความสุขในความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ต่างฝ่ายต่างก็รักกันอยู่แล้ว แค่พูดมันออกมา แค่พูดความรู้สึกในใจของตัวเองออกมา ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นแล้ว คุณกับเขาก็จะมีความสุขแล้ว ขอให้ลดอีโก้ของตัวเองลงตั้งแต่วันนี้นะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอีกครั้งอย่างยั่งยืน อย่างมีความสุขจริงๆ อืม เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมา อะไรที่ ที่มันเคลือบแคลงจิตใจอะค่ะ ปล่อยมันไป ให้อภัย เรียนรู้ที่จะให้อภัย เพราะคนรักกันจริงๆอะ ถอยกันคนละก้าว ปรับจูนเข้าหากัน มันไม่มีใครคิดเหมือนเราได้ทุกเรื่อง แต่ไม่ใช่ว่าการที่เราจะไม่คุยกันเลย แล้วมาคาดหวังให้คนนั้นเข้าใจเรามันเป็นไปไม่ได้ เราต้อง อ่า หันหน้าเข้ามาคุยกัน เธอไม่ชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ หากปรับกันได้ หากจูนกันได้ คุณกับเขาจะกลับมาเป็นครอบครัว หรือเป็นแฟน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขกันอีกครั้ง เติมเต็มให้กันและกัน ปรารถนาดีต่อกันอีกครั้งได้ ขอให้ออกเดินทางปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้าลดอีโก้ ลดอัตราตัวตนของตัวเองลงได้นะ ขณะนี้เวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะ โอเค อันนี้คือ อ่า พลังงานความรักของคุณกับเขานะคะ ว่ามันมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่ เป็นเรื่องที่ปุบปับฉับพลันมาจากการกระทำของไม่คุณก็เขากระทำมันขึ้น ทำให้เกิดเหตุ ทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิด หากวันนี้รักกันขอให้หันหน้ามาคุยกันมาปรับมาเคลียร์ใจกันนะคะ อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกมันเหนี่ยวรั้งทิ่มแทงจิตใจคุณไปมากกว่านี้เลย อันที่จริงแล้วเรื่องราวทุกอย่างมันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการหันหน้ามาคุยกันนะคะ นกคือสัญลักษณ์ของการสื่อสาร ขอเพียงคุณกล้าที่จะสื่อสารกัน กล้าที่จะพูดคุยกัน เรื่องทุกอย่างมันก็ไปในทิศทางที่ดีได้แล้ว เพราะจริงๆแล้วคุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ จริงๆแล้วมันก็ปรารถนาดีต่อกันอยู่แล้วอะค่ะ อืม เรื่อง เรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้น ก็อย่าปล่อยเวลาให้มันดำเนินไปจนทำให้คุณรู้สึกเจียน เจียนจะแตกสลายเลยค่ะ ลดทิฐิ ลดอัตรา ลดอีโก้ของตัวเองลงนะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ โอเค แล้วจะลดอัตราอีโก้ตัวเองลงได้ยังไงล่ะ ก็ เอ่อ งอนไว้เยอะ มีท่าทีไว้เยอะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เอ่อ เขาชอบอะไรล่ะ คุณก็จะบอกว่ายังไงดี อืม อัตราอีโก้ของคนเราเนี่ย ที่จริงแล้วมัน มันปรับได้นะ มันลดได้นะ มันก็แค่สิ่งภายนอกที่คุณไปยึดไว้ถือไว้ คุณขอให้ปรับความเข้าใจใหม่ว่า ถ้าคุณอยากมีความสุข แล้วอัตราอีโก้ตัวตนที่คุณยึดไว้ถือไว้แล้ว ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอะ คุณจะถือไว้ทำไมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ ในสภาวะที่คุณดูในมุมของคุณน่ะ ดูในมุมมองของคุณน่ะ คุณอาจจะมองว่าเขาผิด เขาก็ทำคุณก่อน เขาทำร้ายจิตใจคุณ คุณก่อน แต่คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าก่อนหน้านี้ อดีตที่ผ่านมาคุณไม่เคยทำร้ายเขาเลย เอ่อ ไม่ ไม่ได้บอกว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะคะ แค่แต่ละคนมองในมุมของตน แล้วก็พากันเข้าใจผิดไปในมุมมองของตนเอง ดังนั้นวันนี้ขอให้คุณลดอัตราอีโก้ของตัวเองลง แล้วยอมมองในมุมใหม่ว่า ยอมรับความจริงว่า ก่อนหน้านั้น คุณเองก็เออ ก็เคยอาจจะทำอะไรที่ทำร้ายจิตใจเขามาก่อน เขาถึงได้ปฏิบัติกับคุณแบบนี้ จะยอมอ่อนข้อให้สักครั้ง จะยอมพูดคุยกันสักครั้ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่ดีได้ อือฮึ นะคะ ก็การลดอัตราอีโก้แบบง่ายๆเลยนะคะ ดึงตัวเองออกมาหนึ่งก้าว ถอยตัว ถอยตัวเองออกมาหนึ่งก้าว มองสถานการณ์ทุกอย่าง มองย้อนไปในอดีตด้วยก็ดีนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากสภาวะใด ปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดที่ทะเลาะกันณขณะนี้ ปล่อยมันไป มองดูสถานการณ์ แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะวางทุกอย่าง แล้วคุณจะให้อภัยได้โดยง่าย แล้วคุณจะวางอีโก้ วางตัวตนของตัวเองได้โดยง่าย สุดท้ายคุณจะได้กลับไปคุยกับเขา ได้ไปปรับความเข้าใจกับเขา และกลับมารักกันอีกครั้งนะคะ สิ่งที่คุณเก็บซ่อนไว้ในใจที่คุณไม่พอใจอะไรเขาอะ ในใจคุณน่ะ ลองพูดมันออกมา ลองเจรจากับเขาดูว่าเธอทำสิ่งนี้ฉันไม่โอเค นะคะ เขาจะเปิดใจรับฟังคุณมากขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี สิ่งใดที่มันอยู่ในใจคุณที่มันเคยทรมานคุณน่ะ ทรมานจิตใจคุณลองสื่อสารกับเขา ลองพูดกับเขาดู เขาจะปลดปล่อย เขาจะเปลี่ยนเพื่อคุณ นะคะ โอเค ข้อความถึงเขา อ้อ ขอโทษค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ข้อความในใจของเขาถึงคุณนะ ที่อยากจะบอกนะคะ ข้อความในใจ ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ The Emperor นี่เป็นชาวลัคนาราศีเมษได้นะคะ อ่าฮะ แล้วก็ เป็นชาววันอังคารได้นะคะ แล้วก็ยังไงอีกนะ ถ้วยเต็มไปหมดเลยตรงนี้นะ ก็เป็นชาวลัคนารา อ่า ธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้ ธาตุน้ำได้นะคะ โอเค ข้อความ จากเขาถึงคุณนะคะ ราชา ดาบ หนึ่งเหรียญ ชาริออต อืม หกดาบ The Moon อือฮึ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ อุ๊ย สามดาบ เขาเองก็เจ็บ ใต้สำรับนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะ สองไหม สองดาบ เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ คุณว่าเขา จะทำยังไงต่อไปดี เขาจะออกเดินทางมาง้อคุณ จริงจังนะ เขาเองก็เจ็บปวด ข้อความของเขาที่อยากจะบอกคุณนะคะ ว่าเขาเองก็เจ็บปวด เขาไม่อยากให้เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นเลย แต่ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะ อ่า เป็น เป็นชาววันจันทร์ได้นะคะ High Priestess อ่า พลังงานนะ ข้อความของ ของเขาที่อยากจะบอกคุณนะคะว่า เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำไป เขาเองก็มีอีโก้และอัตตาตัวตนเหมือนกัน เขาก็ เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกัน แต่เขาจะยอมลดศักดิ์ศรีลงมาเพื่อ เขาจะยอมลด อัตตาอีโก้ของตัวเอง เขาตัดสินใจแล้ว เขาเชื่อ เขาเชื่อในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเขาหนักแน่นใน ใน ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ เขาจะยอมลดอีโก้ออกเดินทางเพื่อมาง้อคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณเพราะเขาก็เจ็บปวดมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ ไม่รู้จะต้องทำยังไง ภายในใจลึกๆของเขากำลังตัดสินใจอยู่ แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจได้แล้ว เขารักคุณ เขาหนักแน่นในความรักครั้งนี้มากๆ เขาเห็นคุณเป็นของขวัญจากเบื้องบนของขวัญจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานมาให้เขา เขา ศรัทธาในตัวคุณ เขาเห็นคุณมีคุณค่ามากๆ เขารู้ว่าความรักครั้งนี้มีค่ากับเขามากๆ เขาชัดเจนในความคิดของตัวเองแล้ว ว่าเขาจะออกเดินทางมาง้อคุณ ออกเดินทางมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุด จะแชทหาคุณ จะโทรหาคุณ จะตามง้อคุณให้ได้ให้สำเร็จ ไม่ว่าจะต้องแลกมากับสิ่งใดก็ตาม เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาเจ็บปวดมากๆ เขาแทบจะใจแตกสลายแล้วนะ ขณะนี้เวลานี้แทบจะเป็นบ้าไปแล้วนะคะ เนี่ยมือกุมหัวเลยคือแบบ มันเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว จะคลุ้มคลั่งแล้วนะ คิดถึงคุณหัวแทบหัวแทบแตก คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขด้วยกัน คิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน ตอนที่ออกจากคุณไปห่างจากคุณไปเนี่ย ไม่ได้อยากจะห่างเลย ไม่ได้อยากจะไปไหนจากคุณเลยนะ อยากจะดำรงความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเดินทางมาง้อคุณ เพราะตัวเขาทนไม่ไหวแล้ว เขาจะแตกสลายอยู่แล้ว เขานอนร้องไห้ทุกคืน เขาคำนึงถึงคุณทุกทุกคืน ฝันนอน นอนก็ฝันถึงคุณ หายใจเข้าก็คิดถึงคุณ เห็นพระจันทร์ทีไรตอนกลางคืนมีผลกับเขามากๆ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดถึงคุณหนักมาก เจียนตาย ไม่รู้ว่าพูดคำนี้ออกออกวิดีโอได้ไหมนะคะ แต่เขาแทบขาดใจแล้วนะคุณ เขาเจ็บปวดมากๆ เขารู้แล้วว่าอัตราอีโก้ของเขาทำร้ายเขาได้มากขนาดนี้ เขาจะลดอัตราอีโก้ของตัวเองลงเดินทางออกมาคุยกับคุณ เดินทางออกมาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นให้ได้ เขาจะมาง้อคุณ เขาจะออกเดินทางมาง้อคุณ เขาจะทำทุกวิถีทาง ช่วงเวลาที่ห่างคุณไปอ่ะ เขาไม่มีความสุขเลยสักวินาทีเดียว ช่วงเวลาที่คุณเงียบหายไปจากเขา เขาไม่มีความสุขเลย เขาตัดสินใจจะเดินทางมาง้อคุณค่ะ ก็อันนี้เป็นพลังงานนะคะ นี่คือข้อความของเขาที่อยากจะบอกคุณนะว่าเดี๋ยวเขากำลังจะออกเดินทางมาง้อคุณแล้วนะ เตรียมตัวรับมือเลยนะคะ มามาให้ Romance Angel แนะนำความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ ก็ขอให้คุณ อ่า ถ้าเขามาแล้วอ่ะ เนาะ ถ้ารักกันอยู่ก็อภัยได้ก็อภัยนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปต่อได้ยาวๆเลยค่ะ หันหน้าคุยกันนะ มีอะไรคุยกัน เชื่อมั่น จงเชื่อมั่นในความรัก จงเชื่อมั่นในกันและกัน จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเขาว่าคุณและเขาเกิดมาเพื่อรักกัน ไม่มีสิ่งใดต้องกลัว ซื่อสัตย์ จงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะ อ่า ไม่มีสิ่งใดต้องกลัวนะคะ ความรักครั้งนี้ อืม wedding คุณและเขามีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันในในไม่ช้านี้นะคะ ถ้าคุยกันได้นะ <laughs> ในไม่ช้าจริงๆด้วย very soon คุณกับเขานะ การทะเลาะกันครั้งนี้อาจจะส่งผลให้ในไม่ช้านี้ถึงขั้นลงหลักปักฐานมีโอกาสแต่งงานกันได้นะคะ ขอให้เชื่อมั่นขอให้ซื่อสัตย์ในหัวใจของตัวเอง จงซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทุกอย่างความรักเป็นเรื่องที่ดี ความรักเป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจฟู คุณและเขาจะมีพลังใจในการไปดำรงชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ดังนั้นขอให้ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้มากๆ มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้แต่งงานกันในเร็วๆนี้นะ อืม ลดอัตราอีโก้ตัวเองลงนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ โอเค Love Life อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ อือฮึ อ่าฮะ ทำไมไม่โฟกัส โฟกัสดิค่ะ โอเค โอเค ข้อความที่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ขอจับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค จงชำระล้างจิตใจ จงเคลียร์ความเข้าใจผิดกันนะคะ ช่วงนี้นะ หันหน้ามาคุยกัน ชำระล้างความเข้าใจผิดกันนะคะ เพราะว่านี่คือความจริงจาก เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยอมรับ ในความเป็นตัวตนของกันและกันนะ ยอมรับในความ ทั้งข้อดีและข้อไม่ดีของกันและกัน จงเชื่อว่าคุณและเขาเป็นคู่ที่จะมาเกื้อหนุนกัน หมายถึงว่า จงชำระล้างความเข้าใจผิดครั้งนี้ ยอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกันนะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ จงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง เพราะมันมีโอกาสเป็นอย่างยิ่งที่คุณและเขาจะได้แต่งงานกันในไม่ช้านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ของแม่หมอนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ